แดมและนี่ก็คือขนมเซเว่นนะ มีสีแดงและสีฟ้า ซึ่งมันแตกต่างกันตรงที่อันนี้กินแล้วเผ็ด ส่วนอันนี้กินแล้วเปรี้ยว เพื่อนๆชอบอันไหนมากกว่ากันก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากของเปรี้ยวก่อนนะฮะ สีฟ้านี่ Ice Blaster นะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะแบ่งออกเป็นอีก 4 รสชาตินะเพื่อนๆ ตรงนี้เห็นไหม เขาก็จะมีเชอร์รี่ มะนาว ส้ม และก็โคลาด้วย เดี๋ยวเราจะกินแค่ 1 รสนะ ก็จะเปิดอย่างนี้ ตอนแรกอะว่าแบบมันจะมีผีโผล่มา ไม่ใช่ มันคือลูกอมนะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ที่เห็นแค่นี้เพราะว่าพี่กินไปบ้างแล้ว สีแดงแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้ก็สีแดง ซึ่งสีแดงคือรสเชอร์รี่นะเพื่อนๆ และข้างในไม่ใช่สีแดง ข้างในเป็นสีขาวจ้า นี่จ้า อันนี้เขาเขียนไว้ว่า cool กินไปแล้วมันก็จะแบบรู้สึกเย็น ตรงนี้เขาก็เขียนไว้เหมือนกันว่า super sour ก็คือเปรี้ยวมาก อันนี้คือเปรี้ยว เปรี้ยวจริง มีความเย็นแบบ heat ขึ้นมา heat ขึ้นมา ใครชอบกินเปรี้ยว คอมเมนต์มาจ้ะส่วนอีกหนึ่งอัน กินเผ็ด ใครชอบกินเผ็ดจ๊ะ อันนี้ สีแดงเนี่ยมีรสเดียว แล้วก็คำว่า burns เห็นไหมเนี่ยระดับ 5 เลยนะเพื่อนๆ มาดูกัน เขาเขียนมาด้วยนะว่า hot candy นี่อันนี้คือสีแดงเหมือนกันหมดทุกอัน สีแดงเปิดมาตอนแรกอะนึกว่าลูกอมเปรี้ยว เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ ให้ดูก่อน นี่ นี่ เห็นผงผงไหม สีขาวๆ ปกติผงผงอะมันจะเป็นลูกอมเปรี้ยว แต่อันนี้คือผงเผ็ดอ่ะเดี๋ยวมาชิมอันนี้กันต่อ ซึ่งพี่ว่ามันเผ็ดที่ผง มันให้ความรู้สึกเผ็ดจริงๆนะอันเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเรากินผงจนหมดอะมันจะรู้สึกหวานนะ <laughs> สำหรับน้องๆอะพี่ว่าอันเนี้ยน่าจะเผ็ดมากเลย แต่สำหรับพี่ก็กินได้อยู่ ส่วนตัวพี่ชอบลูกอมเปรี้ยวมากกว่านะ เพราะว่าแบบเผ็ดไม่ค่อยไหว ใครชอบเปรี้ยวหรือใครชอบเผ็ดก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ